สวัสดีค่ะ ช่องยิปซีเพื่อนคุณ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ random ในหัวข้อที่ว่า ดูซิว่าคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยกับเราเนี่ย เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ อ่า ใครที่ มีคนคุย แล้วเขาดูนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยกับเรา ดูเหมือนเก็บเนื้อเก็บตัว แต่ดูในทีท่าก็ดูเหมือนเขาจะชอบเรานะ แต่ทำไมเขานิ่งๆกับเราล่ะอ่าเป็นเพราะอะไร มาดูซิ ขอเช็คพลังงานนะคะ พลังงานที่ออกมา อาจจะเป็นพลังงานของคุณและเขาก็ได้นะ เนื่องจากเราดูไพ่แบบ random นะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงาน Queen of Wands Queen of Pentacles ไพ่ใบใหญ่วางได้ประมาณสี่ สี่ใบนะคะ อ่าวางวางได้แค่สามใบ อ่ะ ขยาย โว้ไพ่สวย อ่า ก่อนอื่นขอทำนาย เกี่ยวกับคนที่เข้ามาดูนะคะ อ่า เป็นราศีธนู วันพฤหัส ธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนู ใบที่สอง Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะคะ เป็นชาวราศีมังกรได้ ธาตุดินนะคะ แล้วก็ Temperance Temperance นี่คนวันพฤหัส นะคะ Wheel of Fortune คนเกิดวันเสาร์ก็ได้นะคะ วันพฤหัสโอ้วันนี้วันพฤหัสค่อนข้างพลังงานค่อนข้างสูง ที่เรากล่าวมานะคะ ก็จะมีธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมนะคะ มาทั้งหมดสี่ธาตุนะคะ อ่ะเรามาดูอุปนิสัยก่อน อุปนิสัยคนคนนั้นนะคะ หรือเป็นเพื่อนที่เข้ามาดู เพื่อนๆจะเป็นคนที่หนึ่งเป็นคนทำงานเก่ง บริหารเก่ง การจัดการเก่งในตัวแม่เลย ขึ้นชื่อเรื่องการทำงานเอาอยู่นะคะ และการงานนะคะ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะ เป็นงานที่จับต้องจัดการอะไรที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเป็นคนสวยอะเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนทรงเสน่ห์ ราชินีไม้เป็น คนธาตุไฟนะคะ มีเสน่ห์ค่อนข้างสูง มีแรงดึงดูดสูง แล้วก็เป็นคนที่ทำงานดีมีบริวารนะคะ ส่วนมากจะทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวก็จะนั่งอยู่ในตำแหน่งที่แบบ ค่อนข้างเป็นตำแหน่งใหญ่อะค่ะ มา ใบที่สอง ราชินีถือเหรียญนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความอดทนอดกลั้นนะคะ ราชินีถือเหรียญเป็นที่หนึ่งนะคะ หมายถึงว่าตัวคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะเป็นคนที่มีความอดทนสูง อดทนอดกลั้น แล้วก็เป็นคนที่คิดวิเคราะห์เก่ง บวกกับว่าเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองตั้งเป้าไว้แล้วเรียบร้อยนะคะในชีวิต เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยพูดถึง ความรักนี้มันน่าจะเป็นความรักทางเลือก ถ้าเราไม่เอาเขามาเป็นตัวเลือกนะคะ เขาก็คงจะมีตัวเลือกอยู่เยอะแยะนะคะ ในความรักนี้นะ มันมีการพิจารณาดูกันแล้วอะ สอดส่องกันแล้วดูกันแล้วว่า เอ๊ะ คนนี้ดีไหม มีการพิจารณาซึ่งกันและกันแล้ว นะคะ อือฮึ ดังนั้นตามหัวข้อเลยกับหัวข้อที่ว่า คน ที่เราคุยอยู่อะทำไมเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกับเรานะ เออเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีการตรึกตรองพิจารณาคุ้นคิด ซึ่งกันและกันนะคะ ดูว่ามันสมควรที่จะคบหากันได้ไหมนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดการคิดพิจารณา ดูว่าควรจะเอามาเป็นคู่ครองใช้ชีวิตร่วมกันได้ไหม ดังนั้นนะคะ ไพ่หกใบนี้สรุปได้ว่า คนที่เข้ามาดูนะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วอ่ะ หรือไม่ก็คุณก็จะต้องทำงานที่มี เป็นธุรกิจกิจการส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ ฐานชีวิตไม่ได้ลำบากนะคะ เป็นคนที่อยู่สุขสบาย และตอนนี้มันมีความรักที่จะเข้ามาให้เราเลือก ซึ่งเพื่อนอาจจะเลือกเขาหรือเขาเลือกเพื่อนนะคะ แล้วก็มีการอันนี้มันยังไม่มี คอมมิตเมนต์ นะคะ ไพ่ คอมมิตเมนต์ ยังไม่ขึ้น แต่ มันมีการศึกษาเข้มงวดถี่ถ้วนในการศึกษาซึ่งกันและกันเพื่ออะไร ความรักนี้มันเป็น เป็น เป็นความรักที่ เหมือน เหมือนรักสุดท้ายอะ เหมือนพิจารณาให้ดี เราจะเลือกเป็นคนสุดท้าย รัก รักเป็นครั้งสุดท้าย เพื่ออะไร เพื่อจะอยู่กินกันอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างสุขสมบูรณ์นะคะ อืม เพื่อนอาจจะหวังไว้มากแหละ สำหรับความรักเนี้ย หรือไม่ก็มันจะมีอะไรที่มันบ่งบอกว่าคนเนี้ย มันใช่อ่ะความรู้สึกมันได้มันใช่นะคนนี้น่าจะอยู่กับเราได้สร้างครอบครัวกับเราได้อะไรประมาณนี้นะถ้าไม่ใช่ความคิดของเราก็เป็นความคิดของเขาแหละนะ มาตอนนี้เรามาดูไพ่ขยายเอ๊ะ ทำไมนะเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกับเราทั้งๆที่ก็ดูเหมือนเหมือนเขาจะมีใจนะหรือเขาไม่ได้มีใจ แต่ก็แสดงเหมือนมีใจนะ มาคราวนี้เรามาขอถอดใจเขาหน่อยขอดูซิว่าเขาคิดยังไงกับเราเขารู้สึกยังไงกับเรานะ รักนี้ต้องจะต้องเป็นรักที่ยังไม่มีคอมมิตเมนต์นะคะเขายังไม่บอกรักเราเรายังไม่บอกรักเขา ยังไม่ตกลงเป็นแฟนกันนะ ไพ่ร่วงหนึ่งใบ โห Tower ไพ่เจ็ดถ้วย ออกมาซ้ำค่ะเพื่อนๆ อืม The World อันนี้ไพ่ไพ่ร่วงประกอบมา อ๋อ ความรักนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ ขี้โกรธไหม เพราะว่าไพ่ The Tower เป็นไพ่ของอารมณ์นะคะ เป็นไพ่ของอารมณ์ อ่าเราอาจจะพูดคำหนักคำเบาอะไรไป ไหม อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเราอาจจะมี ลักษณะที่ค่อนข้างที่มีอารมณ์รุนแรงชัดเจนเกินไป พูดอะไรเด็ดขาดเกินไปหรือว่า กำชับหนักหน่วงเกินไป อะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่เขาก็สัมผัสได้ว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะพูดจะคุยกลัวพูดคุยไปแล้วมันจะผิดใจอะค่ะกลัวพูดคุยไปแล้วมันจะไม่ถูกใจ เพื่อนๆน่ะนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ย เขาตกไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยซ้ำนั่นหมายถึงว่า เอ่อเขาคุยกับเราเนี่ยเขา ไม่ใช่เขาไม่มีตัวเลือกนะก็มีคนคุยเยอะนะคนคนนี้ คนคุยเยอะคนมาชอบเขาเยอะ คนมา ยื่นจิต มิตรไมตรีความรักให้เขาอ่ะ ไม่ใช่มีแค่เราอ่ะ มีเยอะด้วยมีมากกว่าสามคนด้วย ซึ่งมา ทำท่าทำทางให้ความรักความหวังกับเขานะคะ อือฮึ แล้วความรักเนี่ยมันเนี่ยมันตก The Hermit มันคือการส่องการแอบส่องไพ่นี่คือไพ่แอบส่องนะคะถึงเขาจะไม่มาพูดมาคุยกับเรา จะไม่ค่อยแสดงความรักอะไรมากมายแต่เขาส่องอะนะคะเขาดูเขาดูว่าหนึ่ง กิจวัตรประจำวันของเรามีอะไร สอง เราชอบโพสอะไร สาม เราชอบอะไร อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็มีความสนใจกับเรานะคะ ค่อนข้างมาก ถ้าเกิดคนไม่สนใจเขา เขาไม่ไม่ส่องเราหรอกค่ะ นอกจากก็คือคนที่อิจฉาเราหรือชอบนินทาเราอะนะ โอ้ พวกนี้จอมส่องเหมือนกัน แต่ในกรณีนี้เราถามเกี่ยวกับความรักนะ คือเขาส่องเราแสดงว่าเขาสนใจเราอะนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังยังห่างเหินอยู่ เพราะว่าไพ่สรุปตกออกมาเป็น The World นะคะ ยังไม่มี commitment แน่นอน อืม มันมันยังไม่มีอะไรที่ทัดใจซึ่งกันและกัน เอ่อ มันเลยมีความรู้สึกเหมือนอยู่ไกลนะคะ ถ้าเขาอยู่ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลนะคะ หรือเขาอาจจะอยู่ไกลไปเลย ร่างกายก็อยู่ไกล นะคะ เลยไม่ค่อยมีโอกาส ได้ศึกษาหาความรู้ที่จะพูดคุยกัน อ๋อ เนี่ย แล้วส่วนไพ่ตกมาคือแปดเหรียญนะคะ คือเขาค่อนข้างที่แบบ save ตัวเองอะ save กลัวว่าถ้าพูดมากไปแล้วจะพูดไปแล้วจะถูกใจไหมนะคะ กลัวเพื่อนๆโกรธ เพื่อนๆอาจจะแสดงความเป็นตัวตน ค่อนข้างแบบเต็มที่ไม่มีหน้า A หน้า B ฉันเป็นคนพูดจริงทำจริง ฉันเป็นคนโกรธโกรธแล้วโกรธเลยอะไรเงี้ย ถ้าดีฉันดีตอบ ถ้าไม่ดีฉันฟาดกลับอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกเกรงกลัว กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วไม่ถูกใจ เดี๋ยวจะทำให้โกรธนะคะ แล้วไพ่ แล้วในขณะหนึ่งเนี่ยเขาก็มีคนคุย มีคนมาให้เลือกอะเยอะ แล้วเขาเขาก็สนใจเรา เขาก็แอบส่องดูพฤติกรรมของเราเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ไกล เขาเขาก็จะแอบส่องเราอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือถ้าอยู่ใกล้ความรู้สึกก็ยังอยู่ไกล นะคะ มา คราวนี้ขอไพ่ขยายหน่อย ทำไมเขาไม่พูดกับเรา ขอไพ่ขยายเพิ่มอีก ทำไมเขาไม่พูดกับเรา เขาไม่ค่อยทำเหมือนสนใจเรา ทำเหมือนไม่คุยกับเรา นอกจากกลัวว่าเราโกรธแล้ว เห็นว่าเราเป็นคนขี้โกรธแล้ว อ๋อ เขาจะ action อยู่นะคะเพื่อน เขา เขาจะ action อยู่นะ ไพ่มีผลสามเดือนนะคะเวลาเราเปิด random เขาจะ action เขาจะเข้ามาคุยกับเราอยู่แต่เพียงแค่ว่าเขาขอหาข้อมูลก่อนนะโดยอุปนิสัยเขาเนี่ยเขา เขาเขาเป็นคนที่แบบ รอบคอบอะถามว่าฉลาดไหมไพ่ปัญญาไม่ได้เกิดแต่ว่าเขาเป็นคนที่ มีความรอบคอบในตัวเองนะคะเพราะว่าอัศวินเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นนะคะ ถ้าได้พูดได้คุยได้แสดงไปแล้วนะนั่นหมายถึงเขากลั่นกรองแล้วเขาชัดเจนแล้วเขามั่นคงแล้วเขาถึงจะพูดจะทำให้คอมมิตเมนต์เรานะ แล้ว ถามว่าเขาว่าเขาจะแสดงไหม เขาจะพูดจะคุยเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่เขาได้ข้อมูล จากเราค่อนข้างชัดเจนนะคะ เขาดูก่อนว่าจะไปด้วยกันได้ไหมนะคะ เพราะว่าเขาหวังเขาหวังจะได้พ่อของลูกเขาหวังจะได้แม่ของลูกที่มาดูแลครอบครัวของเขาอย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นถ้าลงทุนไปแล้วแล้วก็ยิ่งเขามีตัวเลือกนะคะ เขาก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะนะคะ เนี่ย เขาก็ตึกต้องอย่างหนักแหละนะคะถามว่าเราเป็นช้อยหนึ่งในนั้นไหมเป็น นะคะ เป็นแล้วก็คนนี้เลือกเก่งเลือกเยอะด้วย ขอให้ขยายหน่อยค่ะ ขอไพ่ขยายหน่อย ขอไพ่ขยายให้ไพ่แนะนำดีกว่าว่าจะทำยังไงให้ให้ได้คุยกันมากขึ้น ส่วนใครที่อยากรู้ว่าระหว่างเรากับคนอื่นๆเขาจะเลือกใครเดี๋ยวเราจะให้เป็นคำถามสุดท้ายนะ โอ้เขาชอบเรา แสดงหน้าในบรรดาที่คบคบกันนะคะที่เขาคุยคุยมาทั้งหมดอะนะ เราเป็นคนที่มีภาษีมากที่สุด นะคะ เป็นคนที่น่าสนใจมากที่สุดเป็นคนที่คุยแล้วทำให้เขารู้สึกดีๆ คุยแล้วทำให้เขามี energy มีพลังงานดีๆ มันทำให้เขารู้สึกแบบ อยากจะสร้างครอบครัวกับเรา ไพ่นี่คือไพ่สี่ไม้คือไพ่แต่งงานไพ่ครอบครัวนะคะ แล้วก็ King of Swords เขาตัดสินใจ นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ ต้องต้องวางตัวดีๆนะ ก็คือหนึ่งอย่ากระโตกกระตากสองอย่าแสดงความรู้สึกมากเกินไปสามพยายามเก็บอารมณ์ของเราให้มันดีอะไรที่พูดไปแล้วทำให้มันเกิดโทสะ หรือไม่พอใจโกรธกันนะคะก็ต้องเซฟไว้นิดหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเป็นคนพูดตรงอ่ะเป็นคนจริงใจอ่ะรักก็บอกว่ารักชอบก็บอกว่าชอบเกลียดก็บอกว่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยชัดเจน นะคะแต่เราก็ถ้าเราเก็บตรงนี้ซ่อนไว้ได้จะดีเยี่ยมมากนะคะเพราะเขาไปเปรียบเทียบดูแลแต่ละคนที่เขาคุยมาเนี่ย เพื่อนๆภาษีดีที่สุดเพื่อนฟังนะไม่ว่าเพื่อนจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ เขาอะคุยกับเพื่อนๆแล้วเขาชอบที่สุด เขาหวังว่าเพื่อนนี่แหละ จะสามารถเอาไปร่วมหอหอโรงโรมกันได้นะคะ เพราะว่าไพ่สี่ไม้ไพ่แต่งงานมาแล้วแล้วเขาก็เนี่ยคิงเนี่ยก็ชัดเจนแล้วอะเขาฟันธงแล้วว่า เลือกเธอแหละ เลือกเลือกคุณแหละเลือกนายคนนี้แหละใช่เลยนะ แต่ก็อาจจะแบบ เขาอาจเก็บอาการเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยสิบไม้ตกไม้แล้ว เขาใช้ความคิดอย่างหนัก นะคะคนคนนี้เขาอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีก่อนที่จะมาเจอเรานะคะ มันก็เลยทำให้เขาอะต้องทบทวนความรักความรู้สึกเป็นอันมาก ถ้าพลาดไปแล้วนะคะ อืมคนคนนี้เขารักใครก็จะรักจริงเมื่อรักไปแล้วพลาดไปแล้วมันก็เจ็บนะ เขาเลยดูเหมือนเลือกเยอะไง นะคะ อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงดูเหมือนห่างๆกันเธอไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยเพื่อนรู้สึก เหมือนว่าเอ้ยเขาไม่ได้ชอบเลยไม่จริงอะไพ่ออกมาแล้วเขาชอบเรามาก นะคะเราเลือกเราแต่เพียงแค่ว่าเขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติม อีกนิดหน่อยนะเพื่อนๆก็ ค่อนข้างเก็บอารมณ์นิดนึงอย่าไปแสดงโทสะนะคะ เพราะว่าเขาเขาประหม่าเวลาคุยกับเพื่อนๆเขากลัวเขากลัวทำอะไรแล้วให้เราโกรธแล้วเรารู้สึกไม่ดีอ่ะ ตอนแรกว่าจะถามว่าระหว่างเรากับคนอื่นที่เขาคุยคุยอยู่เขาจะเลือกใครไพ่บอกมาแล้วนะคะเพื่อนๆกับสามใบนี้ว่าเขาจะเลือกเรานะ อืมไพ่ The Lovers ขึ้น เพื่อนดูสิคะ อืม อ่ะไพ่ไพ่ The World ขึ้นแล้วสรุปจบแล้วขอปิดนะคะ ภาพโป๊ะอืม ไพ่สรุปจบแล้วอ่ะอืม ไม่ต้องขยายเพิ่มแล้วกับคำถามนี้นะ ทำไม คนที่คุณคุยอยู่อ่ะทำไมเขาเงียบๆนิ่งๆดูเหมือนแบบไม่ค่อยคุยกับเราเลยดูเหมือนว่าเขาอ่ะ ไม่รักเราเลยอะไรเงี้ยนะคะ ไพ่ออกมาชัดเจนแล้วว่าเขาน่ะมีคนคุย มีตัวเลือกนะคะไม่ใช่แค่เรา แล้วเขาเนี่ยก็เป็นคนที่วิคิดวิเคราะห์เก่งนะคะ แล้วเขาก็ คิดว่าจะเลือกครั้งเนี้ยเป็นเลือกรักครั้งสุดท้ายของเขาน่ะเขาจึงต้องใช้ความระมัดระวังในการพิจารณาให้มากที่สุด คราวนี้เราถามไพ่ต่อว่า แล้วเขาคิดยังไงอะ ในกับคนที่คุยมาหลายๆคนเนี่ย ระหว่างคนอื่นกับตัวเพื่อนที่เข้ามาดูไพ่นะเขาบอกว่าเขาอะ เขารักเลยแหละเพราะว่าไพ่สองถ้วยขึ้นเนี่ยคือไพ่รักอะไพ่รักไพ่แต่งงานขึ้นอะ เขารักเขาชอบแหละเออเขาหวังที่จะได้เราอะ ไปใช้ชีวิตอยู่เป็นครอบครัวเขาตัดสินใจแล้วแหละ นะแต่เพียงแค่ว่าเขาขอข้อมูลอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็ ไม่ค่อยกล้าไม่ไม่ค่อยกล้าแสดงความรักหรือพูดอะไรมากเพราะเขากลัวว่าจะไม่ถูกใจ กับเพื่อนๆอ่ะเพราะบุคลิกเพื่อนๆเป็นคนที่ชัดเจนอ่ะแล้วก็ออกผงผางจริงใจ ก็กลัวว่าทำเอาอะไรไปแล้วกลัวว่าไม่โกรธไม่พอใจกลัวทำแล้วไม่ดีไม่ถูกใจอ่ะนะ อือฮึ ส่วนไพ่สรุปมาความรักนี่จะเป็นยังไง มันมีความมั่นคงดีค่ะแต่ต้อง ใช้เวลานิดนึงนะจ๊ะเพราะไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นแล้วจะเป็นความรักที่แบบเมื่อได้อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะหรือให้ commitment กันแล้วเนี่ยไพ่นี้ก็เป็นไพ่ commitment ก็ได้นะคะ รอภายในสามเดือนอาจจะมีคำมั่นสัญญา ให้กันและกันเนี่ย สองถ้วย กับ Chariot นะคะคือเขามั่นใจเมื่อไหร่ เขาบอกรักเราทันที ให้ commitment เราทันที แล้วถ้าเกิดเขาขอเราแต่งงานก็ ระวังไว้ให้ดีก็แล้วกันจะตกใจ เฮ้ยทำไมดูนิ่งๆดูเงียบๆดูแบบเหมือนจะไม่ชอบเราเลยดูเหมือนไม่ค่อยคุยเลยอะแต่ทำไมมันอยู่ๆมาขอแต่งงานมาขอมี commitment กับเราล่ะ นะถ้าเกิดใครดูแล้วมันตรงอ่ะช่วยคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ให้เราด้วยกับ commitment นี้นะอ่าโอเค ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่มีความรักความรักของคุณไม่นิ่งหรอกค่ะแต่เขากำลังตึกตองดูคุณอยู่โชว์ไพ่ให้หน่อย ชึบไพ่สวยมาก The Lovers อ่าสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนขอให้ความรักของคุณ คืบหน้าและดียิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ